ส่งลูกเรียนอินเตอร์ดีสำหรับลูกเราที่สุดแล้วจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้จีอุน FINNOMENIST จะพาทุกคนไปพบกับการลงทุนอย่างชาญฉลาดและสนุกสนานมากขึ้น ไปกับการเลือกโรงเรียนให้ลูกๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีระบบการศึกษาอยู่กี่แบบ แล้วก็ค่าเทอมและความคุ้มค่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับระบบการศึกษาในเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นหลักๆได้ หก ประเภทนะคะ โรงเรียนแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นโรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนแบบที่สองก็คือจะเป็นโรงเรียนคาทอลิกนะคะ สามเป็นโรงเรียนประเภทของโรงเรียนสาธิต สี่เนี่ยจะเป็นประเภทโรงเรียนทางเลือก ห้าเป็นโรงเรียนสองภาษา และหกโรงเรียนนานาชาติค่ะ และในวันนี้นะคะ โรงเรียนที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกัน ก็คือโรงเรียนที่เป็นระบบสองภาษากับโรงเรียนนานาชาติ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยภาษามันสำคัญมากใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าการส่งลูกเรียนโรงเรียนสองภาษากับโรงเรียนนานาชาติเนี่ยได้อะไรที่คุ้มค่าการลงทุนต่างกันยังไงบ้างนะคะ ซึ่งระบบการศึกษาโรงเรียนนานาชาตินะคะ จะแบ่งได้เป็น สามถึงสี่ ระบบนะคะ ซึ่งระบบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นระบบการศึกษาแบบอเมริกันนะคะ ที่จะอ้างอิงหลักสูตร แล้วก็การเรียนการสอนตามแบบอเมริกันนะคะ ส่วนระบบการศึกษาแบบอังกฤษนะคะ ก็จะอ้างอิงแล้วก็ใช้กระบวนการศึกษาเนี่ยมาจากประเทศอังกฤษนะคะ อย่างที่สามเนี่ยเป็นระบบ ไอ บี นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากนะคะ เนื่องจากว่าระบบ ไอ บี เนี่ยเป็นระบบที่ทางสถาบัน International Baccalaureate เนี่ยเขาได้ประยุกต์แล้วก็รวบรวมการศึกษาในหลาย ๆ แบบทั่วโลกอะค่ะนำมาใช้ในระบบ ไอ บี ทำให้นักเรียนที่จบจากระบบ ไอ บี เนี่ยจะได้เป็นตัว ไอ บี Diploma สามารถไปศึกษาต่อได้ในสถาบันชั้นนำหลาย ๆ แห่งทั่วโลก ส่วนระบบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นระบบการศึกษาแบบสิงคโปร์หรือเยอรมันนะคะที่ทางโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเอามาร่วมใช้ในหลักสูตรของโรงเรียนตัวเองค่ะ ซึ่งในระบบของโรงเรียนสองภาษานะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยโรงเรียนสองภาษาก็จะมีโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนแบบกระทรวงศึกษาธิการ คือหนังสืออะไรเนี่ยใช้แบบตามกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มาสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนสองภาษา และจะมีโรงเรียนสองภาษาอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เขาจะใช้หนังสือหรือแบบเรียนเนี่ยที่เป็นแบบแต่ละระบบอย่างเช่น ไปเอาของระบบโรงเรียนอินเตอร์แบบอังกฤษมาสอนในโรงเรียนของนักเรียนสองภาษาประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะหาข้อมูลเพิ่มกว่านี้เนี่ยจริงๆแล้วการเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดให้กับลูกเนี่ยคือควรจะต้องไป school visit หรือการไปเยี่ยมชมโรงเรียนเยอะๆ เยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าโรงเรียนไหนที่เราชอบแล้วก็คือเหมาะกับเราแล้วก็เหมาะกับลูกของเราด้วยนะคะ ทีนี้มาดูในด้านของโรงเรียนนานาชาตินะคะ โรงเรียนนานาชาติเนี่ยจะมีที่เป็นแบบระบบการศึกษาแบบอเมริกัน ซึ่งระบบการศึกษาแบบอเมริกันเนี่ยเขาก็จะเน้นที่ตัวเด็กอะค่ะ คืออยากจะให้เด็กเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แสดงออกเรียนรู้ผ่านการเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่า ส่วนระบบอังกฤษเนี่ยก็จะเน้นไปที่การเรียนแบบหนักๆ คือจะเน้นวิชาการมากกว่านะคะ ส่วนระบบ ไอ บี นะคะ ก็จะเป็นระบบที่เขาเรียกว่าการศึกษาแบบบูรณาการ คือต้องมีความรู้ทั้งทางวิชาการ แล้วก็มีความรู้ทางด้านทางสังคมด้วยนะคะ ทางสังคมก็จะต้องมีการไปทำงานเพื่อสังคม social service อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในหลักสูตรด้วย ซึ่งในวันนี้นะคะ จีอุนจะมาเปรียบเทียบโรงเรียนสองภาษากับโรงเรียนนานาชาติกัน เราจะมาดูที่ค่าเทอมของโรงเรียนสองภาษา average เนาะรวมๆ อยู่ที่เทอมหนึ่งถ้าเป็นโรงเรียนสองภาษาก็จะประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หนึ่ง ปีก็ สามแสน โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเอาแบบค่ากลางๆนะคะ ประมาณ หกแสน บาทต่อปีก็เทอมละ สามแสน บาท ลูกเราต้องเรียน สิบห้า ปีค่ะ โรงเรียนสองภาษา สิบห้า ปีเราจะต้องใช้เงินทั้งหมด ห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถ้าเป็นโรงเรียนอินเตอร์นะคะ อันนี้คือตั้งไว้ว่าค่าเทอม หกแสน นะคะ สิบห้า ปีใช้เงินทั้งหมด สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท ตัวนี้เนี่ยเราคิดเงินเฟ้อให้แล้วนะคะว่าถ้าโรงเรียนเนี่ยขึ้นค่าเทอมเราปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องใช้เงินประมาณเท่านี้ ซึ่งส่วนต่างของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสองภาษากับโรงเรียนนานาชาติจะอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถ้าเรามามองว่า เงินส่วนต่างตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เลือกให้ลูกที่จะไปเรียนโรงเรียนสองภาษา แล้วเราเก็บเงินส่วนต่างตรงนี้ เอา ห้า ล้านเนี่ยมาลงทุนให้ลูกแทน สมมุติว่าได้ผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงิน ห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถ้าผลตอบแทนปีละ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านไป สิบห้า ปี คุณจะได้เงินงอกขึ้นมาอีก หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองร้อยแปดสิบสอง บาทค่ะ รวมแล้วก็คือจะมีเงินเหลือให้ลูกอยู่ที่ หกล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดหก บาท ถ้าปรึกษาทาง FINNOMENA แล้วอยากได้ผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะต้องใจกล้านิดนึง จะต้องมีรับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลาง คือจะต้องถือกองทุนที่เป็นหุ้นบ้าง มีตราสารหนี้ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ถ้าท่านใดที่ใจไม่กล้ารับความเสี่ยงไม่ได้ขนาดนั้น ผลตอบแทนที่ควรจะได้รับได้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่า สิบห้า ปี เงิน ห้าล้านห้า ที่เราลงทุนไปมันก็จะได้เงินงอกขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งแสน บาท อันนี้ก็ต้องไปลองชั่งน้ำหนักแล้วก็พิจารณาดูว่าอันไหนที่เหมาะสมค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัดสินใจที่จะไป School Visit โรงเรียนไหนแล้วนะคะ อันนี้คือ checklist ที่พลาดไม่ได้ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ค่าเทอมเท่าไหร่คะ <laughs> คืออันนี้แบบว่าจริงๆแล้วคือเราไปถามทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าแบบเพื่อแบบว่ามารยาทหรืออะไร แต่ว่าถ้าแบบมันแพงมากจนเราแบบรับไม่ได้อยู่แล้วก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้คนอื่นไม่เสียเวลาอย่างนี้ อันนี้คือเราจะต้องรับทราบไว้ก่อนนะคะ ว่าเราไหวหรือเปล่า อย่างที่สองเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง คือการที่เราขับรถไป school visit เราก็จะรู้ระดับหนึ่งว่า traffic เป็นยังไง การจราจรไหวไหม ลูกต้องตื่นตีสี่กินข้าวตีห้าอาบน้ำอะไรไปโรงเรียนอย่างนั้นมันก็คงไม่ดีกับคุณภาพชีวิตของเขาในระยะยาวนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยากให้ถามนะคะ อันนี้คือจริงจังละก็คือจะต้องถามเรื่องแบบแนวทางการเรียนการสอนที่ทางโรงเรียนเนี่ยจะช่วยผลักดันยังไงให้เด็กๆเนี่ยมีความ shine ขึ้นมาในแบบ ability ของตัวเอง แบบว่าต้องโชว์ออกมาให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยคือควรจะต้องรู้แน่นอนว่าแนวทางเนี่ยมันตรงกับที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการหรือเปล่า สุดท้ายนะคะ ถ้าเราจะมองว่าการให้ลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับลูกแล้วจริงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยคือจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองนะคะ คือถ้าเรามองในแง่ของความคุ้มค่าออกมาเป็นตัวเงิน อย่างที่บอกว่าส่วนต่างเงินที่เหลือมันเป็นยังไง เราโอเคไหมส่วนนั้นนะคะ เรื่องที่สองน่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวังค่ะ คือเหมือนเราลงทุนอะเราใส่เงินเข้าไปเยอะ เราลงทุนไปเยอะ เราก็อยากได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมานะคะ เหมือนกันถ้าเราลงทุนไปกับลูกเนี่ยคือแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก โรงเรียนก็ต้องเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดให้กับลูกนะคะ แต่ว่าความดีบางทีมันมาพร้อมกับคอสเสมอ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยจะเกิดความคาดหวังในตัวลูกที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า คือเหมือนเราแบบทุ่มสุดตัวไปแล้วอะให้กับเขา ถ้าเราไปใส่ความคาดหวังให้เขาเพิ่มเข้าไปอีก ก็ลองพิจารณาดูว่ามันจะทำให้ในด้านของความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือว่าความสุขของลูกเนี่ยเป็นไปตามที่เราคิดจริง ๆ หรือเปล่า ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ายังไงคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนตัดสินใจให้ลูก ถ้าเราเลือกที่จะเหยียบเข้าไปในระบบการศึกษาแบบไหนแล้วเนี่ยคืออยากจะให้ติดตามไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเนี่ยเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาแล้ว แล้วเราก็ปล่อยทิ้งเขาไปเลย มันก็คงจะไม่ดีแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่นี่แหละค่ะที่จะต้องเหมือนเป็นคุณครูที่ดี แล้วก็คอย guideline ให้กับลูกเพื่อที่ลูกเนี่ยจะได้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ อี พี นี้และ อี พี ที่แล้วหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าอยากให้เราทำเรื่องอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ